วันนี้แววน้อยจะมาทักทายทุกคนนะคะ ก่อนที่แววน้อยจะพาทุกคนไปทำอาหารหลังครัวนะคะ เป็นไงคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ แววน้อยก็ ขายของที่หน้าบ้านนะคะ ลูกค้ากำลังเลิกงานนะคะ แล้วก็จะมาอุดหนุนซื้อของของแววน้อยนะคะ ทุกคน และตอนนี้นะคะ แววน้อยก็ กำลังเตรียม ของที่ว่าแววน้อยจะทำให้ทุกคนทานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่แววน้อยจะพาทุกคนไปทำอาหารหลังครัวนะคะ แววน้อยก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศ และสวนน้อยๆของแววน้อยค่ะทุกคน ไปกันเลยค่ะ อ่อนและนิ่มค่ะ ยั่วๆเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แววน้อยจะมาทำ สุกี้ตำลึงนะคะ สูตรของแววน้อยเองนะคะ ก่อนอื่นก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ แววน้อยก็จะนำหมูชิ้นนะคะ ที่หั่นชิ้นบางๆนะคะ ลงไปรวนค่ะ ต่อด้วยหมูสับนะคะ ช่วงที่แววน้อยรวนนะคะ แววน้อยก็จะใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ พอเรารวนหมูได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำจิ้มงาลงไปนะคะ เทคลุกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มสูตรเต้าเจี้ยวนะคะ ที่มีการผสมเต้าเจี้ยวไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำร้อนนะคะ คลุกให้ทั่ว หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะเพิ่มน้ำลงไปอีกค่ะ เหยาะด้วยซีอิ๊วขาว รสด้วยน้ำตาลทราย คนให้ทั่วนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ผักกาดขาว ผักบุ้งจีนหั่นซอย ตามด้วยใบตำลึงที่เราเด็ดแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ในสูตรครั้งนี้แววน้อยจะใส่ไข่ไป3ฟองค่ะ ฟองที่3นะคะ จะเป็นไข่แดงอย่างเดียวค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ต้มสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ผักนะคะ อ่อนและนิ่มค่ะ ยั่วๆเลยค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ วันนี้จะเป็นหมูแล้วก็ผักล้วนนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ น่าทานมาก นี่ทุกคนดูสิ สูตรของแววน้อยเองนะคะ เน้นๆเลยค่ะ เน้นทั้งผัก เน้นทั้งหมูนะคะ หมูชิ้นหมูสับ หลังจากนั้นนะคะ เรามาชิมรสชาติพร้อมกันกับแววน้อยเลยค่ะ แววน้อยจะชิมน้ำนะคะ ทุกคนขออนุญาตเป่าก่อนนะคะ รสกลมกล่อมแล้ว อร่อยมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะใส่วุ้นเส้น เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ วุ้นเส้นเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนเนี่ยเดี๋ยววุ้นเส้นจะอืดนะคะ แล้วก็ต้มอีก1นาทีค่ะ นี่ยั่วๆเลยค่ะทุกคน แค่นี้ทำกินก็อร่อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อให้หมดตังราคาหลัก 70-80 บาทนะคะทุกคน ทำตามแววน้อยได้เลยนะคะ โอ้โหดูเส้นสิเนี่ย เสร็จแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ เมนูตักพร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน อร่อยยั่วๆเลยนะคะ ทำเสิร์ฟ3ที่ ต้องตักให้เท่ากัน เดี๋ยวไม่งั้นลูกชายกับลูกสาวจะหาว่ารักลำเอียงนะคะทุกคน เส้นยาวมากขนาดตัดแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แววน้อยขอฝากไลค์ ฝากกด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปรวม vawnoi Channel ด้วยนะคะ ใครอยากอิ่มอร่อยนะคะ ทำสูตรนี้ตามแววน้อยได้เลยนะคะทุกคน รับรองอร่อยชัวร์ค่ะ เดี๋ยวถามลูกสาวก่อนนะคะ เอาถ้วยไหนคะ คุณลูกสาว
เอาถ้วย เอาถ้วยเอ่ยนะถ้วยกลาง
น้องวิวเอาถ้วยนี้เหรอคะ
ได้
โอ้โห มากินสุกี้อร่อยๆพร้อมกันกับครอบครัวแววน้อยนะคะ มื้อนี้แววน้อยจัดให้ลูกชายและลูกสาวก่อนเลยค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปของแววน้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ